ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายวันพุธนะคะ วันนี้ก็จะมาทำแก้ไขรูปทรงต้นข่อยนะคะ ยอดที่เสียให้สวยงามค่ะ เชิญท่านนายกเลยนะคะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้ต้นข่อยนะปกติมันจะมียอดอยู่นี่นะครับ ทีนี้ตอนนี้ยอดมันหายไปแล้วนะยอดมันแห้งลงมดกัดนะครับ มดตัวเล็กดำๆเนี่ยร้ายมากเนี่ย กัดจนเป็นเป็นแผลแล้วก็ คือมันแปลกอย่างถ้าเรามี มีรอยแผลนะจะมีมดตัวเล็กๆนะครับ ซึ่ง มันจะมากัดกินนะอันนี้ก็เป็นที่เห็นเข้าลวดเยอะเนี่ยนะครับเนื่องจากมันกัดไปแล้ว แผลครึ่งหนึ่งของเบนด้านในเนี่ยนะครับ ด้านเนี่ยมันถูกกัดมาถึงเข้าลวดไปเยอะนะครับคราวนี้ เอาละเมื่อไม้มัน ยอดหายไปนะครับเราก็ต้อง พลิกพลิกงานใหม่แล้วนะครับคือ ทำรูปทรงใหม่แล้วนะครับเนื่องจาก ไอ้เสียงต้องการเนี่ยมันไม่อยู่แล้วนะครับ เราต้องตัดนะตัด ตัดให้มัน ตัดไอ้ที่มันแห้งก่อนนะครับ คือไม้ลีลาเนี่ยนะครับหรือไม้รูปทรงอิสระเนี่ย มันสามารถแก้รูปทรงถ้าท่านเบื่อท่านก็เอานี้ออกนะแล้วก็ทำข้างเดียวก็ได้นะครับแต่อันนี้มันมาเยอะแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทรงเขานะครับว่า ทำไม้มาน่าดูยิ่งขึ้นแล้วก็จะแปลกตาขึ้นนะครับ การสร้างบอนไซเนี่ยวิธีการมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับถ้าเราเป็นคนที่ไม่ยึดติด เราจะได้รูปทรงไม้ที่แปลกตาขึ้นนะครับแล้วก็ การทำลักษณะไม้ที่ไม่ยึดติดเนี่ย มันมีประโยชน์ดีหลายอย่างนะครับเรื่องแรกเลย จะช่วยแก้ไขไม้ที่มันเสียหายเนี่ยให้มันสวยได้ดังเดิมนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยสำคัญมากนะครับเป็นการฝึก ฝึกความคิดวิธีการทำต่างๆนะครับ นั้นการสร้างบอนไซเนี่ย เราต้องไม่ยึดติดรูปทรงที่เราไอ้ทรงนี้สวยเราจะทำแต่ทรงนั้นไม่ได้นะครับการสร้างไม้ที่ดีเนี่ย ต้องดูจากโครงสร้างไม้ที่ที่ธรรมชาติให้มาเป็นหลักและกิ่งที่เราตั้งแล้วนะครับ อย่างกรณีเนี่ยยอดเสียหายนะครับเราก็จะแก้ไขรูปทรงนะ ปกติเราจะทำสองฝั่งเป็นนกอินทรีก็ได้นะครับอินทรีบินเนี่ยนะแต่ว่าเราทำมาหลายต้นแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะพลิกเนี่ยเอาตรงเนี้ยตั้งให้มันสูงขึ้นนะครับแล้วเราจะไล่ฟอร์มลงมานะเพื่อทำให้ไม้มันน่าดูยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ขออนุญาตนั่งนะฮะ นะครับแล้วก็ตัด การยกไม้สูงขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ไม้เนี่ยน้ำหนักไปทางเดียวกันนะครับ
ไปอีกก็ได้ เอาไปอีก ดึงอันนี้ไป
ก็เหมือนกับการทำยอดแต่ว่ามันจะได้ลีลามากขึ้นนะครับ ได้ลีลามากขึ้นนะครับ
คุณนพพรสวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีครับ สวัสดีคุณนพพรนะ ครับเรา นี่คือ การทำที่ไม้นะครับแล้วก็ไหลลงมานะ ไม้มันจะตั้งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ทำเป็นตกกระถางมาแต่เวลาดัดเสร็จแล้วนะครับไม้เขาเนี่ยมันจะไหลลื่นลงมานะครับเพราะว่าเราต้องคัดกิ่งพวกนี้ออก การที่ผมเอาไม้เล็กๆมาทำนะครับแล้วก็ ดูแล้วเนี่ย มันเป็นไม้ที่ธรรมดาธรรมดาเราต้องพยายามทำไม้ธรรมดาเนี่ยให้สวยงามขึ้นนะครับไม้ไม่มีอะไรนะเป็นต้นเล็กๆเรียวๆยาวๆนะครับ แล้วก็ วิธีการคัดกิ่งเนี่ยนะครับ หลักของการสร้างไม้นะครับ ถ้าได้สวยงามเนี่ยมันต้องมีกิ่งที่อยู่ด้านนี้ตำแหน่งหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ข้างบนนี้เพื่อถ้าเราแต่ข้างบนนี้ดัดเดียวอย่างเดียวนะครับถ้ากิ่งนี้ดัดเนี่ย ไอ้ความห่างนี่มันจะห่างเยอะนะมันต้องเอากิ่งที่ใกล้โคนนะกิ่งนี้ต้องใช้นะครับ ใช้กิ่งนี้ ก็ตัดอันนี้ออกนะ พออนาคตเนี่ยนะครับเนื่องจากไม้เนี่ยข่อยมันจะโตเร็วนะครับนั้นเราตัดให้สั้น นะเราจะใช้กิ่งน้อยๆนี่ไว้นะครับหรือกิ่งนี้ก็ได้นะครับทำเอา นะ ก็เดี๋ยวเราเราตัดแล้วคัดเนี่ยเวลาดัดมันก็จะเข้ารูปเข้าร่างกันนะ ทีมงานพร้อมเลยนะครับแบบนี้ ตรงนี้มีตำแหน่งต้องตัดต่อนะครับ
คุณ
แล้วก็มาสไตล์ใหม่เนี่ยเราจะใช้กิ่งไม่เยอะนะ ใช้กิ่งไม่เยอะแต่ เราจะเน้นเรื่องลีลาการตัดต่างๆนะ กิ่งนี้ตัดได้แล้ว
คุณบ่าวกุ้งบอนไซไทยบ้านสวัสดีครับ ผมท่านนายกและทีมงาน
สวัสดีครับ
สวัสดีเช่นกันนะคะคุณบ่าวกุ้งนะคะ
อันนี้ มันก็ท่านเห็นกิ่งเนี่ยกับกิ่งเนี่ยนะครับอันนี้ผมตัดให้ดูเนี่ย คือกิ่งเนี่ยเราจะตัดออก ไม่อย่างนั้นเวลามันทำมาแล้วนะเนื่องจากตรงเนี้ยมันอยู่ด้านหลังหมดกิ่งข้างหน้าแล้วตัดทิ้งนะครับ คือการ การสร้างบอนไซไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องกิ่งถี่ๆนะให้ห่างๆไว้ก่อนนะครับให้ห่างๆไว้ก่อน ตัดให้โปร่งแบบนี้นะครับตัดให้โปร่งๆเอาไว้ นะแล้วก็ระยะตำแหน่งการทำเนี่ยนะครับ ถ้าเนื้อนี่มันใหญ่นะตัด ตัดแล้วมันจะเหลือกิ่งน้อยๆครับจะเหลือกิ่งน้อยๆไว้ให้เรา แล้วก็ท่านเห็นอย่างนี้นะครับ ตัดเลยนะตัดเลย เราจะใช้กิ่งน้อยๆนี่แทนเอานะครับ อ่า ข่อยเป็นไม้ที่แตกตาเยอะ แล้วใหญ่เร็วนะครับ ท่านจะสังเกตนะเวลาเขาแตกมานะครับเขาจะออกเป็นขยุ่มขยุ่มอย่างนี้นะออกมาเป็นอย่างนี้เลย นะครับ แล้วมันจะแตกมาเลยมันแตกออกมามันจะซ้ายขวาซ้ายขวานะพอแล้วก็ทำข่อย ต้องเวลาทำนะทำช่องให้ห่างๆนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะแน่นแน่นเอียดเลยนะฮะ แน่นเอียดเลยนะครับก็เราต้องทดให้สั้นไว้ก่อนนะครับใจเย็นๆนะฮะทำไม้ อย่าอย่าด่วนจบนะครับไม่อย่าด่วนจบ นะต้องทำแบบละเอียดละเอียดเลยนะ เนี่ยผมก็จะตัดสั้นเบรกเอาไว้นะครับ รอการแตกอีกครั้งนะ ข่อยเป็นไม้ที่แตกง่ายนะครับ เดี๋ยวผมเล็งเหลี่ยมนิดหนึ่ง
คุณเบ้าจักมันจนสวัสดีครับนายกและอาจารย์ทุกท่าน
สวัสดีครับ ไม่จนแล้วนะครับตอนนี้บอนไซ
คุณ
กำลังไปได้ดีนะครับ การซื้อขายต่อก็ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวนี้ เลิกจนแล้วนะครับ
คุณมนัส เขียวแก้วสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่าน เลยครับผม สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะสวัสดี เอฟ ซี บางกอกทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เข้ามาใหม่สี่สิบห้าท่านนะคะอย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านนายกของเรานะคะ และทีมงานค่ะ
ครับเดี๋ยวก็ รอทีมงานสักครู่นะครับ
คุณกาญจนาพี่ปูนะคะ สวัสดีตอนบ่ายบ่ายครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะพี่ปู
สวัสดีครับ
บอนไซบ้านมด สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอนไซบ้านมดนะฮะ เรามาดูวิธีการ แก้ไขไม้นะครับแล้วก็ทำมันสวยงามขึ้นนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาก็อาจจะไม่เห็นยอดเขานะคือยอดไม้มันแห้งลงนะครับ แห้งลงนะผมก็เอา ที่ว่าจะทำไม้สองฝั่งมียอดเนี่ย ก็ได้เปลี่ยนทรงเลยนะครับเปลี่ยนให้เป็น ไม้เหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นเป็นข่อยที่ตัดจากต้นแม่ออกมานะครับมันเอียวๆมันตั้งคือมันเกิดโดดๆอยู่ต่างหากก็เลยขุดมาชำเอาไว้นะฮะ ปลูกเอาไว้นะครับแล้วก็ ข้อดีของข่อยคือเลี้ยงง่ายโตไว กับข้อเสียคือตาจะถี่มากนะ ท่านสังเกตนะครับว่าเวลาเลี้ยงข่อยเนี่ยจากที่เราเคยรายละเอียดน้อยๆเนี่ยสักพักหนึ่งมันจะแตกเป็นยิบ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 แล้วก็จะเป็นก้อนๆนะ เพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยงข่อยแล้วถ้ารายละเอียดควรจะทำกิ่งให้ห่างๆนะครับแล้วก็ เวลา เราทำฟอร์มต้องเลาะนะฮะเราต้องตัด ไอ้ที่แตกเยอะๆนะต้องตัดช่องเอาไว้นะครับไม่อย่างนั้น ในอนาคตที่ท่านเลี้ยงไปเรื่อยๆมันจะเป็นกำปั้นเลยนะ มันจะมันก็จะค่อยๆนูนขึ้นมานะครับแล้วก็ซอยไม่ลงแล้วเพราะว่ากิ่งมันโตเร็วเลยยิ่งเป็นรายละเอียดเยอะเนี่ยมันยิ่งโตเร็วแล้วก็จะเหมือนเหมือนชาวฮกเกี้ยนประมาณนั้นนะครับมันจะขึ้นเป็นตุ่มๆตุ่มๆนะ นั้นเรื่องข่อยนี่ต้อง ต้องท่องไฟห่างๆนะเวลาเราทำรายละเอียดนะ เว้นให้ห่างๆไว้ นะแล้วเดี๋ยวไปเขาออกมาเนี่ยเขาจะออกมาเยอะเลย นะครับ
คุณคณิตสวัสดีครับ ท่านนายกอหล่อและทีมงานครับ
สวัสดีคุณคณิตครับพอหลอดวันนี้ลาไปธุระครึ่งวันนะ
คุณหนุ่ม คุณหนุ่มล่าฝัน เขาเรียกทรงอะไรครับแบบนี้
อืมเราเอาง่ายๆนะครับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะ ประมาณนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเสี้ยวเสี้ยวล่างมันจะยาวหน่อยนะฮะเสี้ยวบนก็จะสั้นอย่างอันนี้เดี๋ยวเขาลวดนะ
คุณสมานสวัสดีครับ ท่านนายกทีมงานทุกท่านครับ
สวัสดีครับคุณสมานครับ
เต็มจอเลยตุ้ยเอ้ย
เอาแค่นี้ก็พอเอาแค่นี้พอ
บอกนางสิ
ทีมงานบางกอกเข้ารวดเร็วนะครับ ผมเข้ารวดสู้ไม่ได้เลยนะถ้าเอาความเร็วนะครับ
ค่ะความสวย
กิ่งเยอะ
นี่เข้าทุกวันนะเข้าทุกวันแก้แกะลวดทุกวัน
<laughs> เบิ่งกิ่งใหม่แน่นายกเอ้ย
เดี๋ยวนี้ไม่ไหวครับกำลังบังชาไม่ดีเหมือนตอนหนุ่มๆแล้ว
เขาลวดคล่องค่ะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี บางกอกทุกท่านด้วยค่ะ ที่ติดตามชมนะคะ
ต้องกดให้กับคนถือกล้องนะครับ
หมดไทยค้นเขาหลวดแน่
คนเข้าลวดกดให้ที่หลังนะครับต้องคนถือกล้องก่อนนะถ้าไม่กดให้คนถือกล้องเนี่ยเข้าลวดจะไม่ได้ออกสื่อนะครับ
อืม สำคัญใช่ไหมคะ <laughs> คนถือกล่องสำคัญ ขอกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะคะ
พออันนี้ไม่ต้องเข้า
เนี่ยเนี่ย
ทำไมต้องไม่ต้องพออันนี้แหละอ่ะ
อันนี้เข้า
เอาไม่ไม่ต้องเอาแค่นี้แหละ
เอฟซี ทางใดเนาะบัดนี้เนาะ
พอแล้ว โอเค นะครับก็ เดี๋ยวจะดัดให้มันเข้ากันนะครับจะดัดให้เข้ากันนะ ตรงนี้มันเป็นจุดที่ที่เราต้องใช้นะครับเพราะว่า มันเป็นจุดที่เรียกว่าความห่างระยะเขาอะนะครับ
โอ้ติดสวยเลยจริงเลย
งามดีว่าสันวะ
อืม
คุณอีวาน ภาษาหยังบุ
กูดอืม
บกูดละซื้อเขาเลยแหละ
แน่
นั่นละ งามดีพะนะ แปลแล้ว
อืม อ่านออกแต่ว่าแปลได้
แปลได้อ่านบ่ออกแปล
กิ่งน้อยๆใส่ลวด ที่จังไหน
เอฟ ซี ท่านใดไม้ทิ้งกิ่งนะคะ เปลี่ยนแปลงรูปทรงได้นะคะ
แล้วก็ไม้ ที่เราสูงสูงยาวๆนะครับไม่ต้องตัดสั้นนะ แล้วจะบิดไปบิดมานะครับ ไอ้ความเอี้ยวโค้งต่างๆเนี่ยมันจะกินความยาวไปเยอะนะครับ
พี่ลองเบิ่งในโทรศัพท์มันพร้อมกันกับกล่องบ่ มันคือขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวสิเอาไปให้เขาแก้ไข
สี่สิบ
บ่แม่นอันรูปรูปอยู่นี่กับกับตัวนี้
ขึ้นพร้อมกันบ่
มันคือขึ้นว่าล่าช้าซั่นเดะ
ขึ้นพร้อมกันอยู่ อ้าในกล่องงามแต่ว่า อันแท้ให้งาม
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
เสียวเสียว
แบบใหม่
รูปทรงแปลกใหม่ บ่เขาเนาะอันนี้มันบ่ขึ้น ความคิดเห็นบ่ขึ้น ปัดจั่งใดก็บ่ขึ้น
ปัดไปซ้าย
ซ้ายขวาก็บ่ขึ้น โอ้ บ่ขึ้น
กด
สองสิบสาม
อันนี้ลวด เข้านิดนึง
อันนี้เข้าด้วย
มันไม่เอาอันนี้ครับคู่เดียวพอ
แล้วก็พูด
ครับอันนี้ก็เป็นการตั้ง เรียกว่าตำแหน่งตำแหน่งของกิ่งที่จะทำ วาง ใบนะครับเป็นการวางฟอร์มใบในอนาคตนะอันนี้เราต้องทำลักษณะนี้ก่อนนะครับส่วน ช่องไหนที่มัน พวกเนี้ยเวลาแตกมาเราจะเข้าเข้าลวดอีกทีนะครับตอนนี้เนี่ยตัดเพื่อ บังคับให้เขาต้องตัดสั้นนะครับบังคับให้เขาแตกออกมานะแตกออกมานะครับให้เขาแตกตามานะครับถ้าเราไม่บังคับเนี่ย ถ้าใบมันอยู่นี่ไม่แตกแล้วนะต้องตัดนะครับ
ของเฮาเจ็ดคนอยู่เลย
ถ้ามันไม่แตกตรงนี้มีตาอยู่ดึงออกมาใหม่นะครับ ต้องใจเย็นๆนะแล้วก็
ของเฮาเจ็ดคนน่ะ ไปห้าสิบอะ
ไม้เนี่ยเวลาทำ เวลาทำไม้นะครับต้อง
เข้าผม
ต้องไม่ด่วนจบนะครับ
เข้าผมค่ะ
ไอ้ด่วนจบหมายถึงท่านเอาเลย นะใจร้อนนะครับอยากเห็นฟอร์มใบ แต่ถ้าท่านทำให้ดูเล่นไม่เป็นไรนะครับแต่ระยะยาวนะ เราต้องตัดนะครับสุดท้ายเราก็ต้องแก้ไขรูปทรงอยู่ดีนะมันอยากให้ทำ ครั้งเดียวจบนะครับพยายามใจเย็นๆทำครั้งเดียวให้จบ นะ
เป็นทรงใหม่นะคะ เอฟ ซี ทางบ้านเห็นเป็นยังไงคะ สวยงามไหมหรือยังไง คอมเมนต์ได้นะคะ คุณชอพินทอง สวัสดีครับ ท่านนายกอหลอและทีมงานครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ คุณชอพินทองนะคะ สวัสดี เอฟ ซี บางกอก ห้าสิบ ท่านด้วยนะคะ มาเรียนรู้แบบไม้ทรงใหม่ๆกันนะคะ ถึงตกกระถาง ตกกระถางชี้ฟ้า
อืม
ทรง ทรงตกกระถางสีฟ้า
เขาตั้งว่าให้เลย
บ่เฮาไหนว่า พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเลย ท่านนายกว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว กองจนประสุด
ครับก็เป็นการเปลี่ยนรูปทรงเขาอะนะครับเปลี่ยนรูปทรงเขานะให้ ให้ไม้มันน่าดูยิ่งขึ้นนะแล้วก็รูปแบบการสร้างบอนไซมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับ เราจะการแก้ไขไม้เนี่ยเราก็ทำให้เข้าลักษณะกันนะครับ ก็ไม้จะมีความสูงขึ้นแล้วก็ได้รูปทรงแปลกขึ้นนะครับ ก็เป็นวิธีการแนวทางนะครับในการแก้ไขรูปทรงไม้นะ ไม่มีคือบอนไซเนี่ย ตำราที่เขียนเนี่ยมันเขียนได้บางทรงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องเอาไม้ที่เรามีอยู่เนี่ย มาทำนะ ผมระลึกเสมอว่าสิ่งที่สอนให้ผมเข้าใจมากขึ้นเนี่ยก็คือไม้แต่ละต้นนะครับมันจะแตกตำแหน่งกิ่งทรงต่างๆก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
หน้าที่ของเราคือพยายาม
อืม
ทำทรงยังไงเนี่ยครับให้มาดูสวยงามนะ จากไม้ที่เราดูแล้วมัน ไม่ค่อยสอดคล้องกันเนี่ยเราจะทำไงให้มัน
มันสามันเป็นแบบนี้เลย
สวยงามขึ้นนะครับนี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะฮะ
ที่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 
ซึ่งเราก็จะได้ไม้ที่รูปทรงแปลกนะครับเราเอาเมนเนี่ยมาตั้งยอดขึ้นนะฮะ แล้วก็มันจะคล้ายๆพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับมันจะคล้ายๆพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะไอ้เสี้ยวล่างมันจะยาวหน่อยเสี้ยวบนจะเล็กหน่อยประมาณนั้นนะครับ แล้วเราก็จะได้ความแปลกใหม่ แล้วก็ไม้ในสวนเราเนี่ย เมื่อท่านสร้างไว้เยอะๆรูปทรง หลากหลายนะครับเวลาเราดูไม้ก็จะเพลินนะฮะ มันจะไม่ซ้ำกันแบบ ทำโคลนนิ่งประมาณนั้นนะครับถ้าเราทำมาแล้วเหมือนกันทั้งสวนเนี่ยมันก็จะไม่สวยนะครับนี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งในการทำบอนไซนะฮะ อ่ะหมุนมา
คุณอัตพลสวัสดีครับท่านนายกและทีมงาน
สวัสดีครับคุณอรรถพลครับ
สวัสดีเช่นกันนะคะ
ครับก็ดูได้สองด้านนะครับ ก็ไม้ไม่มีอะไรนะไม้เป็นต้นลำต้นไม่ใหญ่นะครับมือกำมิดนะ เราก็เปลี่ยนรูปทรงเขาอะนะครับให้ไม้น่าดูยิ่งขึ้นนะ การสร้างบอนไซก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วแต่จินตนาการของผู้สร้างแต่ละท่านนะครับ ส่งไว้ยัง ขยับมาหน่อย ก็เดี๋ยวเราไปดูไม้ที่วันนี้ให้ให้ทีมงานดัดนะครับ เก่งขึ้นเยอะนะฮะเก่งขึ้นเยอะนะครับ ก็ขาดเพียงแค่การคัดกิ่งเท่านั้นนะแต่เรื่องการดัดรูปทรงก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างสวยงามอันนี้เป็นต้น ปอทะเลนะฮะปอทะเล เป็นพันธุ์ก้านแดงนะครับเป็นพันธุ์ก้านแดง
คุณตุนตูนสวัสดีครับคุณอัตพลขอสอบถาม มาครับต้นนี้ตำแหน่งยอดอยู่ตรงไหนครับ
ต้นไหนครับ
น่าจะต้นที่ไรอะมั้ง
อ๋ออันนี้มันไม่มียอดนะครับมันเป็นไม้ลีลานะฮะ เราไม่จำเป็นต้องทำยอดปิดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับอันนี้เป็นต้น อ่า
ช้องแมวค่ะ
อ่าท้องแมวนะครับ ไม้สายพันธุ์เยอะนะบางทีก็นึกไม่ทันนะครับอันนี้เป็นฝีมือของ อ่อนนะครับตากล้องที่กำลังถ่ายท่านดูอยู่นะครับ ก็ระยะเวลาการ ฝึกฝนนะฮะการเพาะบ่มต่างๆเนี่ย พอมันใส่ใจแล้วก็ ก็ก็จะทำได้นะครับอันนี้ยังไม่ได้มาเช็คอะไรนะนี่เพิ่งดัดเสร็จสดๆร้อนๆนะครับก็มาให้ เอฟ ซี ดูนะครับอันนี้ ไม่เดียวเดี๋ยวตัดอันนี้ลงนิดนึงจะสวยงามนะครับ
คิม
เอาขอกรรไกรนะ ก็เป็นการดัดไม้เราแบ่งเนี่ยนะครับอันเนี้ยตรงกลางทิ้งดิ่งลงมาเลย ขวามือดัดไปขวามือมาซ้ายมือไปทางซ้ายนะครับเราจะแบ่งโซนอยู่ประมาณนี้ นะ ก็ ดัดได้ดีนะครับดัดได้ดีนะฮะก็ ดัดไม้ก็มีความพลิ้วนะฮะมีความพลิ้วกิ่งก้านต่างๆนะครับวันนี้ต้องรอให้มันใหญ่นะเพราะบางกิ่งมันยังน้อยอยู่นะครับแต่ไม้ตรงนี้เนี่ย ต้องเรียนนี้ครับว่า เวลามันเกิดปลาต้องตัดทิ้งให้หมดนะเกิดมาตัดเอาแค่นี้ออกมาตัดออกมาตัดนะครับอย่าให้ปล่อยยาวกว่านี้นะถ้าปล่อยยาวแล้วเนี่ยบางทีไอ้ข้างในเนี่ยมันจะถูกทิ้งนะเพราะน้ำเลี้ยงมันจะถึงที่ปลายหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ที่เวลาทำแล้วเวลาแตกใบใหม่เนี่ยตัด บีบบังคับให้เขาอยู่แตกข้างในอย่างเดียวตรงนี้ก็ตัดนะพวกเนี้ยเวลามาตัดตัดตัดอย่างเดียวนะครับก็จะแตกก็จะแตกข้อในมาให้เรานะครับ อันนี้ยังไม่ได้เข้าลวดนะครับคัดแล้วนะยังไม่ได้เข้าลวด ก็เดี๋ยวให้ทีมงานเข้าลวดต่อนะครับ ก็
คุณ
ที่เมื่อกี้ที่ผมบอกตัดมาจากตรงนี้นะครับตัดมาอยู่แถวนี้นะ ตัดมานะครับ
ตัดออกจากตรงนี้นะคะ
ตัดออกนะ
นี่คือแผลที่ตัดออกนะคะ
เอาไปชำไปตรงนู้นนะครับมันเป็นกิ่งใหญ่ๆให้เอี้ยวนะครับ ก็แบ่งไปมาได้สองต้นนะเพราะว่ามันไม่ขาเนี่ยมันไม่งามนะครับมันจะขัดขัดกันก็เลยใช้แค่ขาเดียวนะ
คุณตุนตูนสวยงามครับ คุณโกวิทสวัสดีครับ ท่านนายกอหลอและทีมงานทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
เราจะพาไปดูไม้ที่ทำไว้แล้วนะคะ กำลังจะยกออก นี่เป็นต้น ต้นหยังฮะ ตะคบป้าบ่
อันนั้นเป็นต้นตะขบป่านะครับเป็นต้นตะขบป่า
นี่ก็เป็นต้นโพเช่นกันนะคะ โพทะเลนะคะ
สาม มันจะมีเกินไป สามมัน กำลังขึ้นมาอยู่
ครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอ ต้นข่อยที่ยอดมันเสียหายนะครับแล้วก็เปลี่ยนทรงเขาอะนะฮะ
เขา
ก็หวังว่าไอ้กิ่งที่ผมจับตั้งขึ้นเนี่ยมันคงไม่ทิ้งนะครับเพราะแผลมันโดนมดกัดไปครึ่งลำนะครับ เราก็มาดูนะถ้าอนาคตเนี่ย มันไม่ไม่ไม่ทิ้งกิ่งซะก่อนนะครับเราก็ได้มาส่งนี่แปลกๆสักหนึ่งต้นนะครับ ถ้ามันทิ้งกิ่งนะเราก็ใช้แค่ฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับ สร้างบอนไซมันมีหลากหลายรูปแบบรูปทรงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ